เปลี่ยนชุดอีกแล้ว เล่นตอนนี้แต่จะไปนอนละ
ไม่ว่าพี่เอาเอ้ยเน็ตผมใกล้เต็มแล้ว ตาเดียวพอ
เฮ้ยเครื่องใครโหลดนาน
เครื่องหนูไง
เล่นไม่เลิก ผมว่า150น่าจะออก
เป็นปกติ
ออกไปไหนนะ
โอเกม
ข้างหน้านั้นอะไรนะ
ไม่ติ ป้อมปืนเหรอ
เป็นไปได้
ใช่เลย แล้วกูจะลงยังไง
ไม่รู้
พี่มี jammer
แจม แจม
โอ้
กูลงตรง jammer เขาละถามจริงชีวิตกู ทำไมมาถึงเป็นเช่นนั้น
เอาลุย
เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะน้องชาย อู้ฮัก
ไอ้เหี้ยแล้ว
เอาเหรอ นั่น FC กูโดน
ปวดหัวแล้วกู
โอ้โหกูเจอให้อีกแล้ว
เป็นที่รักดีนะ
ก็เห็นป้อมปืน
เหลือข้างหน้ามีหมา
กูเห็นหมา น้องเวนป้อมปืนกูเห็นหมา
ก็ อะไรอะไรยิงใส่กู ไกลๆมีซาวลอนด้วย
เอาโรงงานก่อน งานสำคัญ โอ้ยป้อมปืน มัน
น่าจะรถถังนะเดี๋ยวนะโหลดกดอยู่แป๊บ
โหด
นี่ไงป้อมปืนเนี่ย
นึงใจเย็น รอสัญญรอสัญญรอแป๊บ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 
โอ้ยโดน
เมื่อคืนมันยิงใส่กูเลย
ยังไม่พัง
ใช่ยิงใส่กูแต่คาดิก้า ตายฉันเข้าไปในป้อม
ตัว
เออ อะไรวะเนี่ยเออ รถถังเหรอ ไม่ฮัก
น่าจะหัก เออหมดก็ทีเฮีย
ลงไหมวะ
เอาละ
เออ
โอ้ย
เออฮักฮักฮักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามีฮักตัวหนึ่ง ขอถอยมาก่อน
เหยียบนั่นอยู่
อยากได้กระสุนจังเลยมีกระสุนมาสู้ต้องนัดไปเนี่ย ไปเรียก supply กันแล้วกันนะ
โอ้โหหลังเข้า อ่ะแล้วเราตรงนี้เหรอพี่ตัง เหลืออยู่
มันต้องลงตรงนั้นแหละเพราะถ้าไม่ลงตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าไม่มีอะไรลิงแล้ว
หนูอยู่ตรงนี้หนูอยู่ตรงนี้ไง
นี่เหรอ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า ปิวซะสัตว์
โดน มันออกเสียงอะไรพี่อย่าโม้ว่า
อย่าโว้
เปิดเพื่อนกูโดนทักแดง
ฮัก ฮักตาย ข้างบนมีอะไร
โอ๊ย เดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีแต่
หนูก่อนเปิดอะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิด
เปิดไปแล้ว
ญาติอยู่ข้างๆใจเย็นลูก
เปิดไปแล้ว
เดี๋ยว
ก็เป็น เกมเขาจะเยียไอ้สัตว์
จริง
คนวิ่งติดมุม
โอ้โหปิว
ปุ๊บ
เออ
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยเชี่ยเย็ดเท่เท่สัตว์
โอ้โห ใครทำสงครามอะไรที่อะไรไว้เนี่ย
โอ้ย ปุ๊บ ที่โดนอะไร
อะดิกำลังมองเนี่ยไม่กล้าเข้าเลย
เลเซอร์แน่เลย วัวไทยไอ้ป้อมปืนเลเซอร์
จากไหนวะ
ข้างหน้าค่อยๆมอง
ไม่พังเหรอวะถามจริงไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้สัตว์ยา หัวอยู่ไหนก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้คุณต้องยิงโดนหัวตลอดเวลาถ้ายิงไม่โดนหัวก็คือหมัน
ใช่ประมาณนั้นแหละ
หน้าหลังหินตรงนั้นอะมอต้า
โอ้ย
อีกแล้วเหรอ โอ้นั่นญาติ ญาติมันยืนมองหน้ากูแล้ว หลายอย่างอยู่ ไม่อย่ายิงกูไอ้สัตว์ อู้ฮักอา ฮักฮักฮักหัวควยฮักหัวควยฮักหัวควยยิงหาพ่อมึงแล้วก็สุนมึงอะ โอ้เย็ดแม่ยุง
อ่ะ
ไอสัตว์เฮลฮอกบอมอาร์มหรือยังเนี่ยโอ้เย็ดแม่ โอ้อย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกูอ้า โอ้ยิงกูหาพ่อมึงแล้วเผากูหาพ่อหาแม่มึงเลย คนอื่นอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนหัว
ไหนวะตัวเล็กเพื่อนอยู่ไหนวะไอสัตว์ ไม่ต้องลงไอ้เย็ดแม่
หลังพวกพี่กำลังเข้า
ทำไมกูปิววะกูเกิดคำถามในใจอีกแล้ว
เข้าหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าและใครเรียกป้อมจรวดไว้หลังกูเนี่ย ไหนวะตัวเรียกเพื่อนอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เออพี่เรียกมัน
มันอยู่ตรงนั้นมาเป็นชาติแล้ว
บ้านะเดินมาตอนแรกยังไม่เจอโอ้
โอ้ โอ้
ระเบิดเฮียกูบอกไม่ทัน
อร่อย อร่อยแซ่บน้องชายกู หมา พี่ว่าใช่ในไซส์โอ้ฮัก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  ไอ้เหี้ยแอบเป็นโจรมุมตึกเลยเย็ดแม่ฮัก อูเย็ดแม่ ไหนโอ้โอ้โอ้เย็ดแม่ทำไมกูโดนยิงตายด้วยน้องชายกู
ยิง
โอ้โอ้โอ้เย็ดแม่
ไกล
ไม่ใช่หลังหมาโอเค
โอ้โหไอ้เวน
ตายซะเย็ดแม่หมา
เออเรียก
มึงคิดว่ามึงยิงไกลเป็นแม่นคนเดียวอย่างนั้นเหรอโอ้ฟันไปเถอะ
รถถัง
มันไม่ระเบิดเสียใจ พวกมึงนี่ก็มากันไม่หยุดเลยมาหาพ่อหาแม่มึงเหรอโอ้เย็ดแม่อ้า H4 กูก็นี่วิ่งหาฮักไอ้เหี้ยกูถามจริง ไอ้เหี้ย
ได้เคลียร์แล้วพี่
ยังข้างหลังเสาอะเยอะนั่นน่ะที่มันอยู่ตรง H4 นั่นนะ
โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิดสักที
ไฟปลาอะไรวะยิงโอ้โหพิษ ตองข้างหน้าระวัง
อู้ตัวเยอะ
เวนเวนเวน
โอ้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 ทำไมไฟไหม้กู
ระวังกระโดดลงทับ ระวัง
ทำไมไฟไหม้กู
ไปกระโดดทับคนแล้วกับระเบิด
เป็นคำถามในใจ
หมาหมา หมา
โอ้เย็ดแม่หมาจริง
โอ้
ตายอย่าง
ยัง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 
ยัง กำลังโหลดอยู่ใจเย็น
กูก็ปืนให้แล้ว
และยิงอันเดียวกันด้วยประเด็นกู
อ้าว
อีบาท
เขารู้สึกเหมือน
อู้หักอยู่ตรงกู
รถโอ้โหไอ
ตรงกู
เห็นละ เห็นละเห็นแล้วพร้อมยุงด้วย
พี่ยิงหลังไกล
ฮักสองตัวปะวะตัวเดียว
เอาอันนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน
เลยยิงลวกลวกยิงลวก
แม่ โอ้หุ่นข้างหลังหุ่นข้างหลัง
ปัก
อะไรคือไม่ทัน
อุ้ยเหี้ย โอ้ลวดหนามลวดหนาม โอ้ลวดหัวลวดหัว มีไปได้แล้ว
ยังไม่เสร็จ
อ้า
ขึ้นยาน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 
อ้าจอดสิควาย
ยุงเสร็จแล้วอย่าลืมเอาหัวไปด้วย
หัวถืออยู่กับตัวเนี่ย
ไป
โอ้โห
นั่นเซารอน
ไปเจอเซารอนอีกแล้วเหรอ
เซารอนสองเสาด้วยเฮียอยู่ติดกันเลย
เอ้ยชีวิตบัดซบ ตามแล้วโอ้โหระดับตรงกูเนี่ยนะ
ก็ผมเลยถามว่าแบบพี่
อ่ะกูเป็นผงแน่นอนงานเนี้ย
ระเบิดแล้ว รถถังระเบิดแล้ว
กูเป็นผงแน่นอนงานเนี้ยลาก่อนทุกคน
เอ้ย
มันไม่ขึ้นหรอก
โอ้ยเดี๋ยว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 เหี้ยเอาลองสองตัวเลยเหรอ
ใช่เสารอนสองเสาเขาบอกตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่เซารอนของเสา
ผิดผิดผิด มา
หมา ข้างหน้ากูเลย
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังตายไม่ได้กูยังตายไม่ได้โดดต่อไปเย็ดแม่โดดต่อไป โดดต่อไป มึงตายไม่ได้ ไอ้ตองมึงตายไม่ได้
ว้าว
เอานี่ไปเซาลอนควาย
โอ้โหปืน
เยี่ยมเซาลอน
ปิด
ไอ้สัตว์ 380 เออยิงมันแม่นดิเออนั่นแหละ
ปีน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 
คุ้มมากไอ้เหี้ย 380 กู
กูโดนป้อมปืนเล็งอีกต่างหากไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาเซาลอนหมดแล้ว กูรอดมาได้ยังไง
กูโดนอะไรวะ
โดนทุกอย่างน้องน้องสาว
อืม
จะตาย
อะไรมาวะ
ก็ไม่มีคิว
ทุกอย่างโอ้นั่นมันรถถัง ไหนมาวะน้อง
นะ เออนี่ไง
ไหนมา
ยิงปืนนะไปให้แล้วหนึ่งป้อมเลยป้อมหนึ่งตรงปากมันอะ
โอ้ โอ้โหยิงง่ายเกินไป
เออ ตองกระโดดใส่แม่งดิ ตายไปดิ ยังไม่หมดนะเนี่ย
เจออะไรอีกวะ
อีกเกี้ยว
อดีตตัวกูอยู่ไหน
ฮะ อืมได้ยินเสียงแล้วกูเห็นดราก้อนบีทละ
ป้อมปืนอยู่นี่
เอาหัวข้างหลังกู อืม
โดนซะ โดนซะ โดนเฮลบอมด้วยเหรอเนี่ย
โดนอะไรเหรอ โดนคนปาระเบิดใส่ไง
โอ้ป้อมปืน
โอ้โห
นี่ไงครับ
หายมาแล้วพี่
ไหนพัดนึง
อืม
เออ
เฮลบอมอาร์ม
ข้างหน้า
อ่ะ
อ่ะ
เออ
เออ หัวดอชิบหายไอ้เหี้ย
อ่ะไปเราจะไปไหนกันต่อ
ไปไหนต่อกลับบ้านไหม
W4
กลับบ้านเลยไหม
อ่ะเหลืออีกสองแม็กอีกสอง achievement ไหม
พี่ถอดใจแล้วเหรอ
อะไรโอ้เย็ดแม่นั่นตัวอะไร
โอ้โหโอ้ยเชี่ยพี่แม่ง
ไม่ได้หรอกเรื่องพวกเนี้ย
ต่อหน้าพี่
นั่นน่ะสิ โอ้เย็ดแม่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 
เยอะอยู่
นี่ใช้คำว่าอยู่เหรอใช้คำว่ามากไหม
500เลย
เออ
ชีวิต
จะโดนไม่ได้500
บาทหายไป แล้วพวกแม่งอยู่กันครบเลยคืออะไรวะ
ฮะ
อยู่หลังกำแพงหรือเปล่า
เนี่ยอยู่ครบเลยเนี่ย
เออจริงไอ้เหี้ย
นี่ไงอยู่หลังหินนี่ไง
โอ้ เหลือไหม
เหลืออยู่
เออ
เออหมดสักทีเหี้ย มีใครปีนเข้าไปหรือยัง
กำลังพยายาม อาจจะปาระเบิดเข้าไป
ขอลองพยายามด้วย โอ้โหเย็ดแม่
ว้า ฮะ
กูไม่น่าพยายามเลย
โอ้
มึงไม่มีสิทธิ์มาหยามกูอย่างนี้อ่ะกูยังไม่ได้ reload เหรอเย็ดแม่เอ้ย
ระวังกับระเบิด
เดี๋ยวตีน
โอ้ย
ไว้ไว้ ป้อมปืนข้างหน้าพี่ตอง
อะไรวะ ยิงมันเดี๋ยวลุก
ระเบิดไป
หนูไม่ได้ชาร์จคอซ่าไงพี่
โดนเล็งอะไรอยู่
นี่เอาป้อมปืนตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ
ว้ายเหี้ย
นั่นน่ะนั่นแหละบอกแล้ว
ไม่บ้าครับ
ป้อมปืนเยอะจังวะ ยิงแล้วติดเนินนี่เมื่อกี้อู้
โอ้
โอ้
อะไรวะ
มองไม่เห็น
ป้อมปืนป้อมปืน
ป้อมไหนอีกอะ
ป้อมทางซ้าย
ป้อมซ้ายที่ยิงไปแล้ว
เปิด
ไม่มีป้อม
เออมันมาจากทางซ้ายเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย หน้ารถถัง
โอ้เออะไรแดง
เอาเหี้ยแตกเลย อูฮี เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ตองนะ โอ้โหพี่ดูนี่ตัวเหี้ยอะไร จริงโคตรดีแล้วเขาเหี้ยนี่ เออพี่ตองคือสภาพผม
เออ
ซูมไม่ได้เอาได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูในรีวิว
ใช่
โอ้โหหมามาว่ะ
ใช่หมาบอกแล้วว่าเห็นเงาหมา
แล้วแม่งยิง100 กว่าเมตรโดนเกี่ยวด้วยนะ โอ้เปิด
Countdown initiated. Stand by for takeoff. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent.
รอบนี้ไม่วุ่นวาย
บอกว่าถ้ามันจริงๆว่ามันไม่ยากเว้ย ถ้ามันยากให้เดาไปก่อนเลยคนที่สี่นี่น่าจะมีปัญหา